ค่ะวันนี้ก็มา มีไม้ มาปล่อยนะคะ ตัวนี้เป็น เกาะเกร็ด ตัวนี้เป็นเกาะเกร็ดนะคะ ด่างสวยด่าง คือแม่เขาสวยมากนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะ เกาะเกร็ดนะคะ ดูมีความเป็นเงินเงิน ที่ใบแล้วนะคะ ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้มณีล้อมเพชรค่ะ เขาแผงเขียวนะคะ แต่ว่าความด่างเขาก็ ความด่างเขา เนี่ยค่ะ ใบนี้ ด่างแล้ว ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ลุ้นได้ตลอดค่ะ แม่เขา แม่เขาสวยมาก ขอดูแม่ได้นะคะ ต้นแม่ยังไม่ยุบ ต้นนี้เศรษเศรษฐีสุพรรณค่ะ เป็นไม้แยกหน่อค่ะ เศรษฐีสุพรรณหน้าชมพูเริ่มมาแล้วนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ชมพูแล้วค่ะ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ไม่มีค่าจัดส่งนะคะ ส่งฟรีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นชายชนค่ะ ชายชนต้นนี้ป้ายสวยๆเลยค่ะ หลอดใหม่มาแดงเลยค่ะ ต้น ต้นนี้อยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ ต้นใหญ่ ต้นต่อไปนะคะ ตัวนี้ ต้นนี้อยู่ที่ สามร้อย ค่ะ ส่งฟรีค่ะ สามร้อย ส่งฟรี กระถางเล็กนี่ค่ะ สามร้อย ส่งฟรีหมดเลยค่ะ หน่อไม้กำลังแทงนะคะ ป้ายแล้วนะคะ ชายชนค่ะ สามร้อย บาทค่ะ ต้นเล็ก ส่งฟรีค่ะ ต่อมานะคะ ต้นนี้คือธาตุบางแก้วค่ะ ต้นนี้คือธาตุบางแก้ว แต่หน้าเขาจะชมพู จะว่าแผงเขียวก็ ก็ยังไม่ไปนะคะ ก็ยังมีชมพูอยู่ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ แปดร้อย แปดร้อยถ้วนแล้วกันค่ะ เอาแค่ แปดร้อยถ้วน ส่งฟรีค่ะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วหมดเลยนะคะ ต้นนี้ ธาตุบางแก้วนะคะ ต้นนี้คือพรหมพิมานค่ะ พรหมพิมานอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ตัวนี้ ใบป้ายแล้วนะคะ สวย ต้นนี้ขอปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาท เริ่มมีหัวแล้วนะคะ หัวประมาณนิ้วก้อย แต่ว่าน้อง ยังต้นเล็กอยู่ ตัวนี้ค่ะ ดูไปชัดๆก่อนนะคะ โอ๊ยโอ๊ยลมลม ค่ะ ต้นนี้นะคะ เมืองพัทยาค่ะ เมืองพัทยา หน้าสวยๆ เมืองพัทยานะคะ ปล่อยอยู่ที่ สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาท อยู่กระถางสี่นิ้วนะคะ เห็นหน้าชัดๆไหมเอ่ย โอ้ยมือเริ่มสั่น นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นต้นนี้ ต้นนี้เรียกว่ากวักซับ มันเป็นบอนกาบนะคะ เป็นบอนใบกาบ คือน้องสวยนะ เพียงแต่ว่า คือคนยังไม่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ยัง ยังบางยังมีไม่เยอะค่ะ น้อง น้องเป็นบอนใบกาบ ดูให้โฟกัสดูที่จุดเม็ดเขานะคะ คือต้นจริงสวยมากต้นนี้ นี่ค่ะ เขาจะมีหู ตรงก้านนะคะ นี่ค่ะ กวักซับค่ะ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท คือได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวยจริงๆ ต้นนี้เป็น เป็นไม้ผ่านะคะ ไม้ผ่าชิ้น สวยจริงๆค่ะ สวยมาก หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ส่งฟรี คือต้นต่อมานะคะ ต้นนี้คือสี ไม่ใช่สี ต้นนี้เขาเรียกว่า ศิลานักปราชญ์ค่ะ ศิลานักปราชญ์ค่ะ ต้นนี้ เป็น เป็นหน้าแดงค่ะ เขาจะเป็นหน้าแดง ศิลานักปราชญ์หน้าแดง อาจจะมีป้ายนิดหน่อย ป้ายเขียว ด่างเขียวประมาณนี้ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ห้าร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะ ศิลานักปราชญ์นะคะ ต้นนี้ชื่อศิลานักปราชญ์ค่ะ ค่ะมีมีธาตุบางแก้วนะคะ อีกต้นหนึ่งตัวนี้คือธาตุบางแก้ว น่าจะแผงอะค่ะ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยบาทแล้วกันค่ะ เอาแค่ห้าร้อยบาทพอ ส่งฟรีค่ะ แต่ก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะชมพูนะคะ เพราะว่าอันนี้อาจ เป็นแค่ใบเลี้ยงอะค่ะ ต้องลุ้นใบต่อไป ต้นนี้ห้าร้อยบาทค่ะธาตุบางแก้วค่ะ ค่ะขอปล่อยธาตุบางแก้วอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้แผงเขียวค่ะ ต้นใหญ่แล้ว ถึงจะแผงก็สวยนะ ดูดูดูเม็ดเขาค่ะ เริ่มมีแบบชมพูนิดหน่อย เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะคะ ดูลายเขานะคะ สวย ก็ยังสวยอยู่ถึงเขาจะแผงเขาก็สวยอยู่นะคะธาตุบางแก้ว ต้นนี้ ปล่อยอยู่ที่ ขอขอความต้นใหญ่ละกันหกร้อยบาทค่ะ ต้นนี้หกร้อยบาทนะคะ ราคาพิเศษจริงๆวันนี้ เปิด อี พี แรกนะคะ เปิด อี พี แรกเลย น้องขอปล่อยในราคาที่แบบ แบ่งปันจริงๆนะคะ ต้นนี้ค่ะธาตุบางแก้วหกร้อยบาทค่ะ แผงเขียวดูเม็ดก่อนนะคะ ค่ะ ต้นนี้คือ เจ้าพญานาหมื่นนะคะ เอ่อ เจ้าพญานาหมื่นเนี่ย จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ อสงไขย อสงไขยเนี่ยจะแผงมาจากเจ้าพญานาหมื่นนะคะ นี่คือต้น เจ้าพญานาหมื่นค่ะ เป็นไม้หายากเหมือนกันนะคะ คน คนมีน้อยค่ะ ถ้าความสวยนะคะ ดูอสงไขยเลยค่ะ เขาอาจจะสวยไม่สู้อสงไขยแต่ว่า คือต้นกำเนิดของอสงไขยก็คือมาจากเจ้าพญานาหมื่นนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ขอปล่อยในราคา ในราคาแบ่งมันเบาๆแล้วกันนะคะ ขอที่แปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ต้นนี้คือ พญามนนะคะ ดูดูใบน้องกันค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ดูเม็ดก่อน พญามนค่ะ ต้นใหญ่ เห็นไหมเอ่ย ค่ะ พญามนนะคะ ปล่อยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ต้นใหญ่แล้ว กระถางสี่นิ้วค่ะ ดูราก คือรากแบบเยอะแล้ว นี่ค่ะ พญามนสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ อีกต้นนะคะ พญามนมีสองต้นนะคะ อันนี้ต้นใหญ่ มีหลอด หลอดใหม่กำลังแทง ดูความเม็ดนะคะ ให้ดู นี่ค่ะ เห็นความแดงไหมอ่ะ จะบอกว่าเห็นความแดงน้องไหมอะคะ น้องแดงมากเลยอะ ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พญามนนะคะ ในกล้องมันอาจจะแบบสีแบบไอ้นี่นิดนึง แต่ว่าความความจริงคือน้องใบแดงมากอะ ต่อกันที่ต้นนี้ค่ะ มนสวรรค์ค่ะ มนสวรรค์นะคะ สวยอยู่นะ สวยมาก ต้นใหญ่แล้วนะคะ กระถางสี่นิ้ว มนสวรรค์ ดูเม็ดนะคะ ดูเม็ดน้องค่ะ นี่ค่ะ โฟกัสทางนี้ เดี๋ยวหมุนให้ดูหนึ่งรอบ ต้นนี้นะคะ ชื่อมนสวรรค์ค่ะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อยบาทค่ะ ส่งฟรี เพราะน้องต้นใหญ่แล้วเนาะ ห้าร้อยบาทส่งฟรีค่ะ ค่ะ ต้นต่อไปนะคะ เอ่อ ต้นนี้คือ ดาวเคียงดินค่ะ นี่ค่ะ ดาวเคียงดิน สองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาท กระถางสี่นิ้วค่ะ ศิลานักปราชญ์อีกต้นนะคะ ศิลานักปราชญ์อีกต้น ต้นนี้อยู่ที่สามร้อยค่ะ ต้นนี้นะคะ ถ้าสนใจคือแคปแล้วก็ เอ่อ ทัก inbox มาได้เลย หรือว่าจะโทรจะ add ไลน์ สอบถามได้นะคะ ต้นนี้ สามร้อยบาทค่ะ ศิลานักปราชญ์ค่ะ เอ่อ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ผ่าจาก เอ่อ ลูกไม้ ลูกเจ้าวังค่ะ จะสีชมพูหวานหวานเลยค่ะ ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูความสวยของน้องนะคะ คือใบมันจะ เลื่อมๆนิดนึง นี่นะ ชมพู ชมพูวะ เอ่อ นมเย็นเลยค่ะ ชมพูนมเย็นเลยลูกไม้ แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ต้น ต้นนี้สุรเสนค่ะ สุรเสน ใบกำลังกัดแล้วนะคะ ใบใหม่ ใบใหม่ก็คือกัดลายแล้ว สุรเสนไม้เก่าไม้หายากค่ะ ไม้ผ่านะคะ นี่ค่ะ ต้น ต้นยาวแล้วนะคะ ต้นยาวแล้ว การจัดส่งก็จะจัดส่งยากนิดนึง แต่ว่า ไม่ ไม่เกินใจ นี่ค่ะ สุรเสนค่ะ สุรเสน เห็นไหมเอ่ย สุรเสนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ รวมส่งแล้วนะคะ ถูกมาก กัดลายแล้วค่ะ แม่กองค่ะ แม่กองต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แม่กองค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้ดวงอัมพรนะคะ ดวงอัมพร สีชมพูนะคะ ต้นนี้ก็ใส่กระถางใหญ่ไปแล้ว ใส่กระถางแปดนิ้วไปแล้ว เพราะน้องโตเร็วต้นนี้ ดูมีฮาร์แบบอ่อนๆ ดวงอัมพรนะคะ ไม้ฟอร์มดีนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยค่ะ ขอเจ็ดร้อยนะคะ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยค่ะ ส่งฟรีค่ะ ดูหน้าเขาก่อน หน้าชมพูสวยนะคะ มาค่ะ ต้นนี้มิ่งมหามงคลค่ะ ชื่อมิ่งมหามงคลกัดลายแดงแล้วนะคะ เอ่อ ถ้าใครสนใจนะคะ อยู่ในนี้ มันมี หลากหลายมากเลยอะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้มี กระถางนี้มีสองต้นค่ะ มิ่งมหามงคลนะคะ กัดลายแล้วสวยแล้ว ต้นนี้ขอสี่ร้อยแล้วกันค่ะ สี่ร้อยรวมส่งค่ะ สี่ร้อยรวมส่ง ดูลายชัดๆ สวย สวยจริงๆ ลายไทยด้วยค่ะ ลายไทยมิ่ง เป็นมิ่งไทยนะคะ ไม่ใช่มิ่งจีนนะคะ มิ่งมหามงคลนะคะ มันมีมิ่งมงคลกับมิ่งมหามงคลนะคะ ต้นนี้จะเป็นมิ่งมหามงคลค่ะ ขอปล่อยไม้เมล็ดอีกต้นนะคะ ต้นนี้ เม็ดแดงชัดมากค่ะ ใบพื้นเขียวเม็ดแดงเม็ด เม็ดแบบ ใหญ่โตมโหฬาร ต้นนี้ นะคะ อยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ เป็นลูกไม้เมล็ดค่ะ เอ่อ แม่จะเป็นแม่กอง แม่กอง พ่อจะเป็นพรมณีค่ะ พรมณีเดิมเขาเป็นใบกาบนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีหูด้วย หูข้างล่าง ที่สองร้อยบาทนะคะ ต้นนี้ ขอปล่อยลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ คือใบเหมือนกำมะหยี่เลยอะ ต้นนี้นะคะ กระถางนี้อะ ให้กระถางเลย กระถางนี้มีสองต้น มีสองแบบ มี มีใบเขียวสะดือแดง กับต้นนี้ดูลายเปิด ความเปิดของเขานะคะ น่ารักตะมูตะมิ สองร้อย นี่ค่ะ เอ่อ ความเปิดเปิดของเขานะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ ต้นนี้สวย นี่ค่ะ สองร้อยบาทค่ะ ลูกไม้ค่ะ เป็นลูกไม้ ลูกไม้เมล็ดค่ะ ต่อ มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะ ตัวนี้คือกุมภกันค่ะ กุมภกัน กุมภกันนะคะ เขาจะมีหูใต้ใบ แต่ต้นนี้ยังเล็กอยู่ หูใต้ใบยังไม่มา เดี๋ยวโฟกัสให้ดู จะประมาณนี้ลาย ลายของกุมภกันจะประมาณนี้ โอ้ย กล้องนี่ค่ะ สวย สวยจริง กุมภกันมีหูนะคะ เมื่อเขาแก่จัดนะ โตเต็มที่เนี่ย เขาจะ เขาจะมีหูใต้ใบค่ะ ต้นสูงแล้ว คือทรงแบบ กุมภกันสองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาท ไม้เดิมไม้เก่า มีเศรษฐีพันล้าน มีเศรษฐีพันล้านด้วยนะคะ เศรษฐีพันล้านต้นใหญ่แล้ว แต่ต้นเนี้ยจะด่างน้อยหน่อย เดี๋ยวยกออกมาให้ดู นี่ต้นใหญ่แล้ว เห็นไหมคะ ความด่างเขาคือแค่ปลายใบอะค่ะ แต่ถ้ามันก็ถ้าด่างน้อยๆก็เหมาะเอาไปตั้งแม่ เพราะเขาจะแบบโตเร็ว แต่ถ้าด่างเยอะเขาจะเหมือนแบบโตช้าเนี่ยค่ะ ความด่าง ด่างนิดๆจริงๆ ปลายใบแค่ปลายใบอะค่ะ เศรษฐีพันล้านค่ะ ต้นนี้ปล่อยที่สามร้อยค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ คือไปตั้งแม่ได้เลยค่ะ ตั้งแม่ ด่าง ด่างประมาณนี้ ด่างประมาณนี้ ก็ไปลุ้นต่อนะคะ ด่างเขาจะด่างนิดๆปลายใบ หรือบางใบก็มาแบบด่างเยอะเลยต้นนี้คือนพเก้าค่ะ นพเก้า ต้นไซตั้งแม่แล้วนะคะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มาก ใบใหม่ม้วนมาเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้ ต้นนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ นพเก้า หนึ่งพันห้าร้อยบาท ถ้าไปถึงก็คือ แบบว่า อีกเดือนนึงก็คือผ่าได้แล้วอะค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะนพเก้า รวมจัดส่งแล้วนะคะ รวมจัดส่งแล้ว ค่าต้นนี้ก็คือ สุดรัก สุดรักค่ะ ด่างนิดๆ ด่างหน่อยๆ ความด่าง ความน่ารักตะมูตะมิ ยัง ยังด่างไม่เยอะค่ะ สุดรักอยู่ที่ต้นนี้อยู่ที่ห้าร้อยค่ะ นี่ค่ะ ด่างหน่อยๆ ด่างแบบ ไม่เต็มใจด่าง นะคะ ห้าร้อยบาทสุดรัก ต้นนี้คือลูกไม้หน้าหวานนะคะ เป็นลูกไม้ไม้เมล็ด พ่อกับแม่เขาจำจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรผสมกับอะไร น่าจะเป็นธาตุบางแก้วกับ เจ้าวังนี่แหละ เกิดจากไม้เมล็ดนะคะ ดูค่ะ ฟอร์ม ดูให้ดูสีนะคะ สวย สวยหวานเลย แล้วเหมือนแบบว่า มีเม็ด เม็ดเขียวๆ เหมือน เหมือนเจ้าวังกับ เนี่ยค่ะ ความป้ายมีชมพูนิดๆ ต้นนี้สวยมาก ต้นนี้ขอปล่อยที่ห้าร้อยนะคะ สีหวาน หวานมาก น่ารักมาก เหมาะกับผู้หญิงเลย ผู้หญิงชอบนะทรงเนี้ย ต้นนี้ห้าร้อยค่ะ ลูกไม้เมล็ด สีหวานหวานนมเย็น เดี๋ยวจะให้ดูความชมพูนะคะ ของลูกไม้ที่ สวนเรานะคะ ที่เราบอกว่า แปดร้อยบาท ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้คือเป็นลูกของต้นนี้ค่ะ เป็นลูกของต้นนี้ นี่ค่ะ ชมพู ชมพูนมเย็นจริงๆ อันนี้ แปดร้อยบาท เป็นของต้นนี้ แล้วดูแม่เขานะคะ แม่เขาเป็นไม้ทรงทรงพุ่มเตี้ยนะคะ แต่ดูความสี อันนี้คือสีชมพูนะ ชมพูจ๋าเลยแหละ มีความด่าง ดูใบ มีความป้าย ชมพูต้นจริงก็คือสวยมากอะแม่เขาอะ ต่อที่เกาะเกร็ดอีกต้นหนึ่งเมืองเกาะเกร็ด ใบใบนี้คือขาว ให้ดู ความด่าง ต้นนี้ปล่อยอยู่ที่ หกร้อยค่ะ หกร้อยบาทดูแต่เล็กมากนะเท่าเหรียญบาทอะเล็กกว่าเหรียญบาทอีกมั้ง